พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่สามธันวาคม ระลึกถึงนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ พระสงฆ์ บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งบทที่เก้า ข้อสิบหกถึงสิบเก้าและข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พี่น้อง ในการประกาศข่าวดี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกภูมิใจแม้แต่น้อย เพราะข้าพเจ้าจำเป็นต้องประกาศอยู่แล้ว หากข้าพเจ้าไม่ประกาศข่าวดี ข้าพเจ้าย่อมได้รับความวิบัติ เพราะถ้าข้าพเจ้าสมัครใจทำเอง ข้าพเจ้าก็จะได้รับค่าจ้าง แต่ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้สมัครใจทำ ก็หมายความว่า ข้าพเจ้าเพียงแต่ทำงานที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น ข้าพเจ้าจะได้รางวัลใดเล่า รางวัลสำหรับข้าพเจ้าก็คือ ความภูมิใจที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวดีให้โดยไม่ใช้สิทธิต่างๆจากการประกาศข่าวดีนั้น แม้ว่าข้าพเจ้าเป็นอิสระ ข้าพเจ้าก็ยอมเป็นทาสรับใช้ทุกคน เพื่อเอาชนะใจผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ข้าพเจ้าทำตนเป็นผู้อ่อนแอ เพื่อชนะใจผู้อ่อนแอ ข้าพเจ้าเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน เพื่อข้าพเจ้าจะได้ใช้ทุกวิถีทาง ช่วยบางคนให้รอดพ้น เพราะข้าพเจ้าทำทุกอย่างเพราะเห็นแก่ข่าวดี เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนรับพระพรจากข่าวดีนี้ร่วมกับเขาเหล่านั้นด้วย บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโกบทที่สิบหก ข้อสิบห้าถึงยี่สิบ เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวกสิบเอ็ดคนตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้เราทำฉลองนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ซึ่งเป็นนักบวชคณะเยซูอิต เป็นนักบุญองค์หนึ่งที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จนทำให้ท่านเป็นธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่ ถามว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในช่วงที่ท่านเป็นนักศึกษาอยู่ที่ฝรั่งเศส ท่านอยู่ด้วยกันสามคน มีฟรังซิส อิญญาซิโอ และภายหลังก็ได้เป็นนักบุญอิญญาซิโอผู้ตั้งคณะเยซูอิต แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเปโตร พวกเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงปารีส ตอนเย็นหลังจากที่ไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้ว เขาก็มาทบทวนวิชาที่ได้เรียนกันในตอนเช้า ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกันสนิทกันมาก พอทบทวนวิชาเสร็จก่อนจะไปนอน อิญญาซิโอผู้เป็นพี่ใหญ่ก็จะพูดคำหนึ่ง มีประโยชน์อะไรที่จะได้ทั้งโลกเป็นกรรมสิทธิ์แล้วต้องเสียวิญญาณ ทุกวันพอเรียนจบก็พูดประโยคนี้ทุกวัน เมื่อทั้งสามคนเรียนจบอิญญาซิโอไปเป็นทหารออกรบ ได้รับบาดแผลแล้วก็ต้องไปพักรักษาตัว เพื่อฆ่าเวลาท่านขอหนังสืออ่านเพราะท่านชอบอ่านหนังสือ ก็มีคนเอาหนังสือประวัติพระเยซูเจ้ามาให้อ่าน อิญญาซิโอก็อ่านประวัติพระเยซูเจ้า อ่านจนกระทั่งกลับใจ แล้วที่สุดก็มาตั้งคณะนักบวชพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคนในจำนวนเพื่อนเหล่านั้นก็มีฟรังซิสรวมอยู่ด้วย ฟรังซิสกลับใจจากประโยคพระคัมภีร์ที่ว่า มีประโยชน์อะไรที่จะได้ทั้งโลกเป็นกรรมสิทธิ์แล้วต้องเสียวิญญาณ แทนที่จะออกไปแต่งงานไปเจริญชีวิตในโลก ก็เลยขอมาติดตามอิญญาซิโอในคณะนักบวช ชื่อคณะแห่งพระเยซูเจ้าเยซูอิต คณะนี้เวลานี้ก็มีสมาชิกมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก คณะทำกิจการหลายอย่าง นักบุญฟรังซิสเมื่อบวชแล้วก็ขอผู้ใหญ่ไปเป็นธรรมทูต ท่านเดินทางมาถึงประเทศอินเดีย แล้วก็เดินทางต่อไปยังประเทศญี่ปุ่น และกำลังจะเข้าประเทศจีน แต่ท่านเสียชีวิตเสียก่อน จึงไม่สามารถเข้าไปแพร่ธรรมในประเทศจีนได้ ท่านโปรดศีลล้างบาปแก่คนเป็นจำนวนมาก สิ่งที่เราได้จากแบบอย่างของนักบุญองค์นี้ก็คือการอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระวาจาเป็นเหมือนหยดน้ำที่หยดลงมาบนหิน สามารถเจาะหินให้เป็นรูได้ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเข้าถึงจิตใจของเราและเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา ไม่ใช่อ่านแล้วก็หยุด อ่านแล้วก็ข้ามไป อ่านวันนี้แล้วก็ทิ้งไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ทิ้งไปอีกเดือนหนึ่งค่อยมาอ่าน ต้องอ่านทุกวัน เหมือนการตอกเสาเข็ม ไม่ใช่ตอกทีเดียวแล้วหยุด แต่ต้องตอกอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเสาจมลงไปในดิน พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เหมือนกับ ก็เหมือนกัน ต้องอ่านทุกๆวัน ฟังแล้วฟังเล่า ฟังซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งพระวาจาเข้าถึงชีวิต พระวาจานั้นจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พระวาจานั้นมีฤทธิ์มีพลังมากมาย คนที่เป็นธรรมทูตเหมือนนักบุญฟรานซิสต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระวาจา ต้องอ่านพระวาจาทุกวัน รักพระวาจาแล้วพระวาจาจะเปลี่ยนแปลงเรา ทำให้เรามีพลังที่จะออกไปประกาศข่าวดีให้กับผู้อื่น เวลาที่เรามีข่าวดีแล้วเราจะเก็บไว้กับตัวไม่ได้ เราต้องบอกให้เพื่อนได้รับรู้ ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเรามีข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า เกี่ยวกับพระวาจาของพระองค์ เราก็ต้องนำไปบอกเล่าให้กับคนอื่นๆได้รับรู้ แต่ถ้าเราไม่มีพระวาจาก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปบอกไปเล่า ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอ่านพระวาจาให้เกิดความคุ้นเคยกับพระวาจา แล้วปล่อยให้พระวาจากลับกลายเป็นชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน